สวัสดีนักศึกษาทุกท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตาพัฒน์ใยเทศนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ทักษะสารสนเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อชีวิตและอาชีพ ในโครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรในอนาคตหลักสูตรตอบสนองการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม กิจกรรมการพัฒนาหลักสูตรด้วยแนวคิดกระบวนการ Massive Open Online Course หรือ มูค คณะวิทยาการจัดการโดยในบทเรียนนี้เป็นบทที่ สาม เรื่อง เทคโนโลยีดิจิทัลกับการประยุกต์ใช้งานในปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น สิบห้า คลิป และในวิดีโอนี้อาจารย์จะนำเสนอตัวอย่างเทคโนโลยีสารสนเทศกับการทำงานภาครัฐและรูปแบบการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการภาครัฐนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาดูตัวอย่างเทคโนโลยีสารสนเทศกับการทำงานภาครัฐกันอีกหนึ่งตัวอย่างและมาดูรูปแบบการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการภาครัฐนะคะ สี่ ระบบจดทะเบียนการค้า กรมทะเบียนการค้าได้เปิดให้บริการจดทะเบียนนิติบุคคลทางอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ใน ยู อาร์ แอล ที่ชื่อว่า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งกรมธุรกิจการค้าได้แบ่งผู้ที่มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ไว้ ห้า ประเภทได้แก่ หนึ่ง บุคคลธรรมดาคนเดียวหรือกิจการเจ้าของคนเดียว สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญ สาม กฎหมายต่างประเทศที่มาตั้งสำนักงานสาขาในประเทศไทย สี่ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดและ ห้า บริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัดรวมถึงร้านค้าออนไลน์ โดยถ้าเป็นกรณีขายของออนไลน์ผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ไม่สามารถชำระเงินได้บนแพลตฟอร์มนั้นๆร้านค้าออนไลน์สามารถทำการจดทะเบียนพาณิชย์แบบธรรมดาและยื่นภาษีตามปกติได้ แต่ถ้าหากร้านค้าออนไลน์มีหน้าร้านที่เป็นเว็บไซต์จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์พร้อมขอเครื่องหมาย ดี บี ดี Register เพิ่มเติม โดยจะต้องเปิดบัญชีธนาคารพร้อมกับกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนในเว็บไซต์ดังกล่าว ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกขั้นตอนจนถึงขั้นที่นายทะเบียนจะรับจดทะเบียนและแจ้งให้ชำระค่าธรรมเนียม ผู้ขอจดทะเบียนสามารถสั่งพิมพ์เอกสารจากเว็บไซต์และให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลงนามพร้อมชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบของธนาคารและจัดส่งเอกสารที่ลงชื่อแล้วพร้อมหลักฐานการจ่ายเงินส่งให้กรมทะเบียนการค้าด้วยตนเองหรือทางไปรษณีย์เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วนายทะเบียนจะแจ้งให้ผู้จดทะเบียนมารับเอกสารด้วยตนเองหรือทางไปรษณีย์ โดยจากตัวอย่างเทคโนโลยีสารสนเทศกับการทำงานภาครัฐจะเห็นได้ว่า ระบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงที่มีความรู้ความสามารถในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม เพื่อการบริหารองค์กรที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยปฏิบัติงานตามที่องค์กรวางแนวทางไว้ รวมทั้งจะต้องพัฒนาข้าราชการให้มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการปฏิบัติงาน ดังนั้นระบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์จึงเป็นรูปแบบใหม่ของการทำงานภาครัฐที่พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานเพื่อเสริมสร้างความทันสมัยในการบริหารงานและการให้บริการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยรวมนั่นเอง สำหรับรูปแบบการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการภาครัฐแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ หนึ่ง ส่วนบริการอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Service เป็นการประยุกต์ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารมาใช้เพื่อให้บริการประชาชนในรูปแบบการให้บริการหรือ Front Office ซึ่งเสมือนหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐที่ออนไลน์อยู่หรืออาจจะเป็นแผนกต้อนรับของบริษัทหน่วยงานเนื่องจากมีการติดต่อและประสานงานกับลูกค้าหรือประชาชนโดยตรง เปรียบได้กับการให้บริการระหว่างภาครัฐกับภาคธุรกิจและการให้บริการระหว่างภาครัฐกับประชาชน ซึ่งคุณภาพของ e-Service นั้นจะต้องมาจากพื้นฐานด้าน e-Management มาก่อน สอง ระบบสนับสนุนภายในองค์กรหรือ Back Office หรือที่หลายคนเรียกระบบหลังบ้าน ระบบหลังบ้านเปรียบได้กับการให้บริการระหว่างรัฐกับรัฐ ซึ่งในแต่ละองค์กรจะมีความแตกต่างกันไปตามประเภทของงาน โดยส่วนใหญ่จะเป็นระบบที่ช่วยจัดการเนื้อหาข่าวสารประชาสัมพันธ์และระบบต่างๆในองค์กรเช่น ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ ระบบสารสนเทศเพื่อการวางแผนและประเมินผลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระบบสารสนเทศที่สนับสนุนการเก็บข้อมูลพื้นฐานขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ระบบข้อมูลบุคลากรองค์กรหรือ ไอ เอช อาร์ ระบบสารสนเทศข้อมูล Competency ของบุคลากรทุกตำแหน่ง ระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองหรือ Welfare ระบบสารสนเทศทางการศึกษาท้องถิ่น เป็นต้น อาจเรียกได้ว่ารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นั้นจะเป็นตัวแปรสำคัญที่เชื่อมโยงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสามฝ่ายคือภาครัฐภาคธุรกิจและประชาชนเข้าด้วยกัน ในการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนมีความใกล้ชิดกับภาครัฐมากขึ้น ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อการสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใสในกระบวนการบริหารงานและการทำงานของระบบราชการเนื่องจากเป็นการเปิดเผยข้อมูลและการเพิ่มช่องทางการตรวจสอบให้กับประชาชน ซึ่งจะนำไปสู่การลดการคอร์รัปชันได้เช่น ในปัจจุบันรัฐบาลไทยเองก็ได้ตระหนักและเริ่มมีการดำเนินการตามแนวรัฐบาลดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารขนาดใหญ่ไปพร้อมกับการพัฒนาความสามารถของเทคโนโลยีดิจิทัล โดยที่ผ่านมาประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จในการพัฒนาตามแนวรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ในหลายประการอาทิ การมีระบบการทำหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-passport ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบการทำหนังสือเดินทางแบบเดิมสู่หนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยนำแนวคิดการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องเอกสารเดินทางตามมาตรฐานโลกมาใช้ และนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการบันทึกข้อมูลชีวภาพหรือ Biometric Data เช่นลายนิ้วมือรูปใบหน้าไว้ในชิปซึ่งฝังอยู่ในเล่มหนังสือเดินทาง ซึ่งสามารถอ่านได้ด้วยเครื่อง Automatic Gate ณ จุดผ่านแดนระหว่างประเทศ โดยผลจากการดำเนินการดังกล่าวก่อให้เกิดความรวดเร็วและแม่นยำในการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ตัวบุคคล เกิดความสะดวกต่อการเดินทางของประชาชน สามารถป้องกันการปลอมแปลงได้สูง ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับในระดับสากล นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายตัวอย่างความสำเร็จที่แสดงถึงการปรับใช้แนวคิดรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เช่น ระบบการชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ต ระบบบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรสมาร์ทการ์ดและระบบทะเบียนราษฎร์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งต่างก็เป็นตัวอย่างระบบที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศและเครือข่ายมาใช้อำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน ทำให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการดำเนินการและการเข้าถึงบริการของภาครัฐ อีกทั้งลดต้นทุนและประหยัดงบประมาณในการดำเนินการในการจัดเก็บและดูแลเอกสารจำนวนมาก เกิดการทำงานเชิงบูรณาการโดยการปรับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการให้บริการและพัฒนาประเทศให้มีประสิทธิภาพและทันสมัย กล่าวโดยสรุปรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นับได้ว่าเป็นต้นแบบการให้บริการของภาครัฐในยุคปัจจุบันและเป็นแนวทางการบริการจัดการภาครัฐแบบใหม่อันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้พัฒนาและปรับปรุงระบบงาน ด้วยเหตุนี้ภาครัฐไทยจึงควรเร่งปรับปรุงระบบต่างๆให้ก้าวหน้าก้าวทันเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการของหน่วยงานรัฐให้มีการบูรณาการบริหารจัดการข้อมูลดิจิทัล เสริมสร้างการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อยกระดับการให้บริการสาธารณะอันจะเป็นประโยชน์ต่อการบริการประชาชนต่อไป โดยในคลิปวิดีโอถัดไป เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องข้อดีและข้อจำกัดของเทคโนโลยีสารสนเทศกับการทำงานภาครัฐ แล้วพบกันในวิดีโอคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ